โต๊ะพับแคมปิ้ง Coleman Folding Living Table ขนาด 120 เซนติเมตร เป็นโต๊ะพับอเนกประสงค์ลายไม้ที่ใช้งานได้หลากหลาย จะใช้เป็นโต๊ะทำอาหาร ทานข้าว หรืออื่นๆก็ทำได้ ด้วยความที่โต๊ะใช้งานง่าย เพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอน ก็มีโต๊ะพร้อมให้ใช้งานในแคมป์แล้ว และด้วย top ที่กว้าง 70 เซนติเมตร ยาว 120 เซนติเมตร ทำให้มีพื้นที่ใช้สอยบนโต๊ะเพียบ แถมยังมีความสูงถึง 2 ระดับคือ 41 เซนติเมตรที่ใช้กับเก้าอี้ low chair ได้ และอีกระดับ 70 เซนติเมตร ความสูงกำลังพอดี จะใช้นั่งทานข้าว หรือทำอาหารก็ได้สบายๆ วัสดุ top เป็นเมลามีนเรซินลายไม้ แข็งแรงทนทาน ทำความสะอาดง่าย แถมยังทนความร้อน เฟรมทำจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบา แข็งแรงทนทาน และโต๊ะยังรับน้ำหนักได้ถึง 30 กิโลกรัม มาพร้อมถุงเก็บอย่างดี และด้วยน้ำหนักเพียง 5.5 กิโลกรัม ทำให้ขนย้ายได้อย่างสะดวก โต๊ะพับแคมปิ้งอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้หลากหลาย Folding Living Table จาก Coleman